สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Rcom Smart Tech อย่างเช่นเคยครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธี ติดตั้ง บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก นะครับ บน Arduino IDE นะครับ เพื่อไว้สำหรับใช้งานอัปโหลด โปรแกรมนะครับ เมื่อเราโหลด Arduino IDE มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัว บอร์ดที่เราจะใช้ ใช้เลือกอัปโหลดโปรแกรมนะครับ จะไม่มี Node MCU ESP แปดสองหก นะครับ ก็คือเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ด Wi-Fi นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธี การเพิ่ม บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก นะครับ Node MCU ใน Arduino IDE นะครับ ตรงนี้ครับ ก็ วันนี้ก็จะมา ทดสอบกับ บอร์ด Node MCU ESP แปดสองหกหก นะครับ เป็นเวอร์ชันสามนะครับ จะเป็นนะครับหน้าตาแบบนี้ เวอร์ชันสามนะครับ จะเป็นบอร์ดไว้สำหรับ เล่นโปรเจกต์ Wi-Fi นะครับ ก็ สายที่จะใช้ อัปโหลดโค้ดนะครับ ก็จะเป็น Micro U เป็น Micro ยู เอส บี นะครับนะครับ ก็เสียบเข้าตรงหัว Micro ยู เอส บี นะครับ ให้เราเสียบเข้าไป ตัวนี้ก็จะมีไฟกระพริบแบบเวลาเรากดปุ่มรีเซ็ตนะครับ มีไฟกระพริบสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเชื่อมต่อ อ สาย Micro ยู เอส บี กับบอร์ด Node MCU ESP แปดสองหก เนี่ยก่อนนะครับ ไม่ค่อยเห็น แล้วก็ ให้เรามาเช็ค COM port นะครับว่า ไอ สายที่เราเสียบ เข้าไปกับบอร์ดนะครับว่ามันขึ้น COM port ไหนครับ โดยที่มามาตรง My Computer ครับคลิกขวาแล้วก็ เลือก Property ครับ แล้วก็มาตรง Device Manager ครับ ก็มาที่ COM port ครับ ดับเบิลคลิกดู ตัวนี้ก็จะเป็น COM port ที่ห้านะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นชิปของ ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ เจ้าบอร์ดตัวนี้ครับ มันใช้ชิปของ ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ พอเราดู COM port แล้วนะครับ ให้เรามาเปิดที่ Arduino IDE ก่อนนะครับ แล้วก็มาตรงที่ Tool นะครับ แล้วก็มาที่บอร์ดนะครับ มาที่ Board Manager นะครับ เพื่อ ถ้าสมมติว่าเราพิมพ์ E S P แปดสองหกหก ไปนะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ไฟล์ Preference นี่ครับ ตัวนี้มันจะให้วางเป็น ยู อาร์ แอล นะครับ ตัว ยู อาร์ แอล เดี๋ยว ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ที่เอาไว้สำหรับติดตั้งตัว Node MCU ESP แปดสองหก นะครับ ยู อาร์ แอล ตัวนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ Copy มาวางตรงนี้เลย แล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Tool เหมือนเดิม แล้วก็มาที่บอร์ด แล้วก็มาที่ Board Manager ครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ มันก็จะขึ้น อี เอส พี Community ครับ ตัวเวอร์ชันก็เอาเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ได้ครับ แล้วก็กด install ไป ตัวตัวนี้มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ แท็บข้างล่างนี่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตแต่ละคนนะครับ ว่ามีความเร็วเยอะมากแค่ไหนครับ ก็รออีกสักพักนะครับ
What did I know?
ตัวบอร์ด Node MCU ESP แปดสองหก ก็จะมีตอนนี้ก็จะมี สาม เวอร์ชันนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ สาม นะครับ เวอร์ชันที่ สอง ก็จะตัวตัวเล็กกว่านี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็น Node MCU วี หนึ่ง ครับ แล้วก็ Node MCU วี สอง นะครับ ตัว วี สาม จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นี่ครับ เนี่ยพอติดตั้งเสร็จแล้วก็กดโค้ดออกไปได้เลย แล้วให้เรามาดูที่บอร์ดครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ตัว Arduino IDE เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งสาม นะครับ พอเรามาเลือกบอร์ดครับ เมื่อกี้เรา add บอร์ด อี เอส พี ไปนะครับนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นอีกแถบหนึ่งมาให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอัพโค้ดโปรแกรม สั่งให้หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวที่มันกระพริบนะครับนะครับ นะครับ เวลากดปุ่ม reset มันจะมีตัว หลอด แอล อี ดี กระพริบนะครับ ถ้าเป็นของ บอร์ด Node MCU ESP แปดสองหก นะครับ ตัว แอล ซี ดี มันจะเชื่อมอยู่กับขา D ดี สี่ นะครับ อ่า ก็ให้ เดี๋ยวนะครับ ขา ดี สี่ ก็จะเป็น อ่า จี พี ไอ โอ สอง นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเขียน สั่งให้โปรแกรมไฟกระพริบนะครับ มาเอาโค้ดที่ อ่า Expert แล้วก็ Basic แล้วก็มา Blink นะครับ เพื่อจะดึง ดึงโค้ด ที่เป็นพื้นฐานที่สั่งให้ แอล อี ดี กระพริบนะครับ นี่ครับ พอเราได้ โค้ดแล้วนะครับ ก็ให้มาเลือกบอร์ดกันครับ เลือกบอร์ดเลย เลือกเลือกประเภทบอร์ดครับ จะเป็น อี เอส พี แปดสองหก นะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็น Node MCU ศูนย์จุดเก้า นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ อพอเลือกประเภทบอร์ดแล้วมันก็จะขึ้นให้ แล้วก็ให้เรามาเลือก COM port ครับ ตัวนี้ที่เราดูเมื่อกี้ครับ จะเป็น COM port ห้า เลือก COM port ห้า จากนั้นก็ให้ กดอัปโหลดนะครับ นี่ครับ ก็รอรอสักพักนะครับ ตัว อี เอส พี ตัวนี้จะใช้เวลา อัพโค้ดโปรแกรมนานกว่า ตัว Arduino Uno อาร์ สาม นะครับ ตัวนี้จะอัพโค้ดโปรแกรมเร็ว นี่ครับ เขาก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างล่างให้เวลาอัพโค้ดนะครับ ก็รอจนกว่าจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แท็บส้มๆหายไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันกำลังอัพโค้ดโปรแกรมอยู่ นี่ครับ พอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เขาก็จะหายไปนี่ครับ แอล อี ดี ก็จะติดดับตามโค้ดโปรแกรมที่เราสั่งมันนะครับ นะครับ ตัว Void Setup ก็จะมี Pin Mode แล้วก็ ขา แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ ที่เราสั่งให้ แอล อี ดี กระพริบ Output แล้วก็ใน Void Loop ก็จะมี นะครับ Digital Write แอล อี ดี High Delay หนึ่ง วิ ก็คือ แอล อี ดี ติด หนึ่ง วินะครับ ส่วน Digital Write แอล อี ดี Low Delay หนึ่ง วิ ก็คือให้ แอล อี ดี ดับ หนึ่ง วินะครับ มันก็จะเป็นวงจร ไฟกระพริบนะครับ ติดหนึ่งวิ ดับหนึ่งวินะครับ นะครับ ก็เป็นโค้ดเดียวกันที่เราเอาไว้ ทดสอบ Arduino Uno อาร์ สาม ในรอบที่แล้วนะครับ ที่สั่งให้ไฟกระพริบนะครับ ถ้าสมมติว่าเรากำหนดเป็นพินตัวเลขนะครับ ตัวของ อี เอส พี แปดสองหก ตัวเนี้ย ตัวนี้เราต้องใส่เป็นเลขสองนะครับ จะไม่เหมือน Arduino Uno นะครับ ตัวนั้นจะ แอล อี ดี จะผูกกับขาที่ สิบสาม นะครับ เราต้องดูตาม Data Sheet ของของบอร์ดแต่ละบอร์ดนะครับ หรืออุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้งานครับ เราต้องศึกษาพวก Data Sheet ให้ดีก่อนนะครับ อย่าง Input Output นะครับ ไฟกี่โวลต์ Input กี่โวลต์ Output กี่โวลต์นะครับ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์เกิดความเสียหายนะครับ ก็ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยว ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เริ่มแรกเปิด อ่า Arduino IDE ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เราจะมา อ่า add board Node MCU ESP แปดสองหก นะครับ ก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ Preference แล้วก็นำนำลิงก์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างคลิปนะครับ นำลิงก์ตัวนี้มาวางแล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นให้มาที่ Tool แล้วก็ มาที่ Board Board Manager ครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ รอแป๊บนึงครับ เขาก็จะขึ้นให้ นี้ ในกรณีที่ติดตั้งไว้แล้วครับ เขาก็จะถามให้ให้ remove หรือว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนเวอร์ชันอย่างเนี้ย ก็สามารถกดเปลี่ยนเวอร์ชันได้นะครับ แต่ถ้าเพิ่งพิมพ์มาปั๊บตรง remove อ่ะ มันจะขึ้น install ครับ ในในกรณีที่ เพิ่งเพิ่งติดตั้งนะครับ พอเรากด install ปั๊บ มันก็จะมีแท็บดาวน์โหลดวิ่งอยู่ข้างล่าง เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแท็บดาวน์โหลดก็จะหาย ก็จะเหลือแค่ปุ่มโค้ดนะครับ ก็ให้เราโค้ดไปเลย แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เขียนโปรแกรมไฟกระพริบเนี่ย เราก็มาเลือกบอร์ดก่อนเลยนี่ครับเขาก็จะมี รู้สึกว่า ตัว Arduino IDE ครับ ที่เป็นเวอร์ชันเก่าๆนะครับ ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งสาม นะครับ เวอร์ชันเก่ากว่านี้ครับ เวลาเรา add บอร์ดเข้าไปแล้ว เขาจะอยู่แท็บแท็บนี้นะครับ จะมีแท็บเดียวนะครับ แท็บ อี เอส พี จะไม่อยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ จะมีแท็บเดียวแล้วก็ให้เราเลือกเลือกบอร์ด อี เอส พี อยู่ข้างในแท็บนี้นะครับ แต่เวอร์ชันนี้ครับเขาอัปเกรดเขาปรับปรุงใหม่นะครับ จะมีแท็บ อี เอส พี แปดสองหก บอร์ดแยกออกมาครับ ก็ให้เราเลือก Node MCU ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็ไปเลือก COM port นะครับ เป็น COM port ห้า ก็วิธีเช็ค COM port ก็มาที่ My Computer นะครับ ก็ Property แล้วก็ Device Manager นะครับ มาที่ COM port ครับ เนี่ยครับ เขาจะขึ้น COM port ห้า ให้เราเลือก COM port แล้วก็กดอัปโหลดตรงลูกศรนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะถูกอัปโหลดไป แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์วิ่งอยู่ข้างล่าง ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะหายไป แล้วก็บอร์ดก็จะทำงานตามที่เราอัพโค้ดโปรแกรมเข้าไปนะครับ ก็เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ในการใช้งาน Node MCU ESP แปดสองหก เบื้องต้นนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยไงก็เดี๋ยวจะแปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ